JCS Language School.
はい、皆さんこんばんは JCS Language School ค่ะ วันนี้เราพบกันบทที่ 16 นะคะ อย่าลืมว่าหากเราตั้งใจฝึกเราจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ บทที่ 16 มาดูคำศัพท์ แล้วก็ไวยากรณ์แล้วก็แบบทดสอบนะคะคำศัพท์บทนี้電車に乗ります乗りますขึ้น ขึ้นรถ ขึ้นยานพาหนะ ใส่คำช่วยนินะคะ แต่ถ้าตอนลงต้องใส่โอนะคะโอริมัสยานพาหนะโอโอริมัสอันนี้เดนชาโอโอริมัสลงรถไฟโนริคาเอมัสอันนี้คือเปลี่ยนรถนะคะอย่างเช่น ไปเปลี่ยนรถที่สยามเนี่ยシャワーを浴びます浴びますเป็นกริยากลุ่มสองนะคะ浴びますอาบシャワーを浴びますอาบน้ำ入れますอันนี้เป็นการใส่น้ำตาลลงในกาแฟหรือว่าใส่ของในกระเป๋าส่งใส่ของในกล่องนะคะคันจิตัวนี้ถ้าตามด้วยลิจะอ่านว่าไฮริไฮริมาที่แปลว่าเข้าไปในสถานที่ แต่ถ้าตามด้วยเลอ่านว่าอิเลนะคะดาชิมัสดาชิมัสอันนี้คือเอาของออกมาจากกระเป๋าหรือว่าเอาของออกมานะคะอันนี้ดาชิมัสหรือการส่งการยื่นส่งนะคะ ถ้าคันจิตัวนี้ตามด้วยชิจะอ่านดาชินะคะแต่ถ้าตามด้วยมะจะอ่านเดมะนะเดมะอย่างเช่นออกจากบ้านเดมัสใช่ไหมคะอันนี้เป็นดาชินะคะโอคาเนโอโอโรชิมัสอันนี้คือกดตังหรือว่าถอนตังนะคะออกจากตู้ ATM นะโอคาเนโอโอโรชิมัสต่อไป大学に入りますเห็นไหมคะ ตามด้วยลิอ่าน入りますนะคะคันจิอันนี้ อันนี้คือเข้ามหาวิทยาลัยสถานที่นี้แล้วก็入りますนะคะ大学を出ますอันนี้ออกจากมหาวิทยาลัยอาจจะเป็นเรียนจบแล้วก็สามารถพูดได้ แต่จริงๆ ถ้าเรียนจบจะมีคำว่า卒業ใช่ไหมคะ อันนี้โอชิมัสแปลว่าผลักหรือว่ากดคันจิตัวนี้ถ้าประตูที่เป็นกดที่ญี่ปุ่นเขาจะติดสติกเกอร์หรือว่าติดที่ตัวกดเป็นคันจิตัวเนี้ยก็คือให้ผลักให้กดนะคะโอชิมัสโนมิมัสดื่มฮาจิเมมัสเริ่มนะคะ 見学します見学しますมีคันจิคำว่าดูด้วย แล้วก็มีคำว่าเรียนนะคะ อันนี้ดูและเรียนก็คือทัศนศึกษานะคะ จะไม่เหมือนเคมบุสึนะคะ ถ้าเคมบุสึคือชมเมืองต่างๆนะคะ電話しますอันนี้ก็คือโทรศัพท์เป็นกริยากลุ่ม 3 การโทรศัพท์จะมี電話をかけますที่เราเคยเรียนนะคะใช้กับしますจะมีโอแต่อันนี้เป็น電話しますก็เป็นคำกริยากลุ่ม 3 ได้เลย แปลว่าโทรศัพท์เป็นกริยานะคะ ถ้าโทรศัพท์คำนามคือ電話เฉยๆ若い若いอันนี้เป็นวัยหนุ่มสาวหรือแม้แต่อย่างคุณพ่ออายุ60แล้วแต่ดูแล้วยัง若いอยู่เลยก็ยังแข็งแรงดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ก็ใช้คำว่ารไกได้ด้วยนาง่ายยาว อันนี้เป็นกลุ่มของคุณศัพท์อินะคะ ลงท้ายด้วยอิมิจิไกสั้น ตรงข้ามกับนาง่ายเมื่อกี้ยาวนะคะอาการุยสว่างคุไรมืดสลัวนะคะคาราดะร่างกายคันจิอันนี้จะคล้ายกับยาสุมินะคะ ถ้าเปลี่ยนจากห้องเป็นคิอันนี้ก็จะกลายเป็นคำว่าพักผ่อนหรือหยุดนะคะ อันนี้คาราดะร่างกายอัตมะหัวเขาคาโอะนะคะเขาหน้า ต่างกันนิดนึง ถ้าหน้าจะมีเหมือนเป็นเส้นผม3เส้นใช่ไหมคะ อันนี้ต้องจินตนาการจะได้จำง่ายขึ้น ถ้าเป็นอัตมะก็จะมีปากอยู่ในคันจิด้วยใช่ไหมคะ มีคุจิเล็กๆ ไอ้ต่อไปคามิกระดาษ เทใส่คำว่ามือเข้าไปคามิจะเติมเต้นๆตรงคะเป็นกะนะคะเทกามิจดหมายยูบินิ้ว ถ้าเติมวะยูบิวะจะกลายเป็นแหวนนะคะ อันนี้ยูบินิ้ว เมตาฮะฟัน ถ้าข้างหลังฮะเติมคำว่าอิชะเป็นฮะอิชะ อันนี้เป็นหมอฟันนะคะ โคเมะข้าว จะเห็นว่าในคำว่าฟันจะมีโคเมะย่อส่วนเข้าไป เหมือนข้าวติดฟันอะไรประมาณนี้ ไอ้ก็จินตนาการนะคะว่าเราจะจำคำคันจิได้ยังไงบ้าง อาจจะต้องนึกว่าอ๋อในคำว่าฟันเนี่ยมีข้าวแล้วมี stop ข้าวมาหยุดอยู่ที่ฟันอะไรประมาณนี้นะคะโคเมะข้าวนะคะ ต่อไปมิมิหูนะคะมิมิฮานะฮานะอันนี้จมูกจมูกนะคะคุจิปากเซกาท่าใกล้อันนี้จะบอกถึงส่วนสูงความสูงตัวสูงโอนากะท้องอาชิเท้า 爪อันนี้เล็บนะคะ หน้าตาเหมือนเล็บมากเลย 爪เล็บ サービスอันนี้ก็คือ service นะคะ การบริการ ジョギングジョギングวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายนะคะ อันนี้シャワーシャワーก็คือฝักบัวที่อาบน้ำหรือว่าถ้าพูดシャワーก็เข้าใจได้ว่าอาบน้ำก็ได้ด้วยค่ะ มิโดริสีเขียวต่อไปโอเตระวัด โอเตระจินจะศาลเจ้า อันนี้คำว่าบัง number นะคะอิจิบังแปลว่า number one number หมายเลขหนึ่งแต่ว่าแปลว่าที่สุดก็ได้ค่ะอย่างเช่นอิจิบังสกิชอบที่สุดค่ะอิจิบังโออิชิอร่อยที่สุดเนี่ยค่ะงั้นถ้าแปลก็มันแปลว่าที่หนึ่งก็ได้ที่สุดก็ได้ด้วยนะคะโดยัตเตะอันนี้จะแปลว่าทำยังไง ซึ่งถ้าเราลงท้ายเป็นกริยา อย่างเช่นโดยาเตอิคิมัสกาจะแปลว่าไปยังไงนะขึ้นรถอะไรนะคะโดโนะอันนี้จะต้องตามด้วยคำนามนะโดโนฮิโตะคนไหนคนที่ใส่เสื้อแดงเสื้อเขียวโดโนฮิโตะจะไม่เหมือนดนนะฮิโตะนะถ้าดนนะฮิโตะจะบอกว่าเป็นคนแบบไหนเป็นคนใจดีหรือเป็นคนใจร้อนนะคะโดเรอันนี้กับสิ่งของเกี่ยวกับสิ่งของว่าอันไหนอันไหนนะคะ อันสีดำหรืออันใหญ่หรือว่าอันเล็กนะคะすごいですねเอาไว้ชมแบบอะไรที่มันแบบสุดยอดไปเลยเยี่ยมมากนะคะいえまだまだですอันนี้เป็นการบอกว่ายังโดยเฉพาะถ้ามีใครชมว่าเราอ๋อเก่งภาษาอังกฤษจังเลย เก่งภาษาญี่ปุ่นจังเลยเราอาจจะเก่งจริงก็ได้แต่ว่าก็ควรจะว่าいえまだまだですยังเลยยังต้องเรียนเพิ่มนะคะはいお引き出しですかก็ถอนเงินใช่ไหมอันนี้เป็นคำถามนะมาสึอันนี้ใช้กับประโยคที่บอกว่าเริ่มแรกก่อนอื่นจะต้องทำอะไรมาสึซึ่งอีนี้ก็คือถัดไป next นะคะ อันนี้อะไร cash card ก็คือบัตรกดเงินสดนะคะ暗証番号暗証番号แปลว่ารหัสลับ พวกรหัส ATM รหัสบัตรเครดิตต่างๆ 金額แปลว่าจำนวนเงิน เวลากด ATM ต้องกด สมมุติจะกดเงิน 5,000 บาท ก็金額は5,000ね5000บาทね確認ยืนยัน confirm นะボタンคือปุ่ม หรือแปลว่ากระดุมได้ด้วยต่อไปคันจิอันนี้เก้งกิเก้งกิสบายดี แข็งแรงดี เวลาคำถามจะเติมโอโอเก้งกิเดสกะใช่ไหมคะไอต่อไปอันนี้โอยะโอยะแปลว่าผู้ปกครองหรือว่าแปลว่าพ่อแม่เรียวชินก็ผู้ปกครองพ่อแม่เหมือนกันค่ะ ต่างกันยังไงโอยะบางทีเราใช้พูดว่าคุณแม่อย่างเงี้ยก็จะเป็นฮะฮะโอยะจะไม่ได้เป็นฮะฮะเรียวชินนะคะจะใช้ฮะฮะโอยะคุณพ่อบิดาก็จะเป็นจิจิโอยะนะคะอันนี้คือฮะฮะโอยะเนี่ยมารดาแม่จิจิโอยะมันบิดาหรือว่าพ่อนะคะให้เรามาดู grammar กัน อันนี้บอกว่าอาสะจ็อกกิ้งโอชิเตะชาวาโออาบิเตะไคชาเอะอิคิมัสเวลาเราพูดประโยคยาวๆนะคะกริยาจะผันเป็นรูปเตะต่อเนื่องนะคะนี้บอกว่าตอนเช้าอาสะจ็อกกิ้งวิ่งจ็อกกิ้งโอชิเตะนะคะแล้วก็อาบน้ำอาบิมาก็เป็นอาบิเตะแล้วก็ไปบริษัทนะคะไคชาเอะอิคิมัสการเชื่อมประโยคต่อเนื่องคำกริยาให้ผันเป็นรูปเตะอาสะจ็อกกิ้งโอชิเตะชิมัสเป็นชิเตะนะคะชิมัสเป็นกลุ่ม3ใช่ไหมดังนั้นเวลาเราดูคำกริยาเราก็ต้องนึกแล้วก็เข้าใจให้ได้ว่ามันเป็นกริยากลุ่มไหนเราจะได้ผ่านได้ถูกต้องชาวาโออาบิมัสก็เป็นอาบิเตะอันนี้เป็นกลุ่ม2พิเศษข้างหน้ามาเป็นเสียงอีแต่ว่าเวลาผันก็ผันแบบกลุ่ม2คือแค่ตัดมัดเติมเตะนะคะไคชาเอะอิคิมัสอันนี้ก็จบเป็นอิคิมัสปัจจุบันนะคะถ้าเป็นอดีตจะเป็นอิคิมาชิตะต่อไปประโยคโกเบเออิเตะเองาโอมิเตะโอจาโอโนมิมาชิตะไปโกเบแล้วก็ทำไมคะดูหนังแล้วก็ทำไมดื่มชานะคะโอจาโอโนมิมาชิตะเราเชื่อมประโยคที่ต่อเนื่องผันกริยาให้เป็นรูปเตดังนั้นโกเบเออิคิมัสอิคิมัสกลุ่มหนึ่งผันเป็นรูปเตอิเตนะคะถ้าใครยังผันไม่เก่งให้กลับไปดูคลิปของบทที่14จะบอกว่ากลุ่มหนึ่งถ้าลงท้ายด้วยอิจิริต้องเปลี่ยนต้องตัดทิ้งเติมสึเล็กแล้วก็เตะนะคะก็จะมีอธิบายไว้ให้อันนี้เอกาโอมิเตะมาจากมิมัสมิมัสก็เป็นกลุ่ม2พิเศษค่ะแค่ตัดมัสแล้วก็เติมโอจาโอโนมิมาชิตะต่อไปถ้าเราเชื่อมประโยคต่อเนื่องในคำที่มันเป็นคุณศัพท์อีกนะคะให้เราตัดอีกทิ้งแล้วก็เติมคุเตะยกตัวอย่างคำว่าคุณมิลเลอร์ทำไมคะยังอ่อนกว่าวัยยังดูแข็งแรงไหมแล้วก็แข็งแรงด้วย若くて元気です。ミラーさんは若くて元気です。はい。
ต่อไปมิราซังวะ若くて元気ですเมื่อกี้อธิบายให้นะคะยังหนุ่มแล้วก็แข็งแรง การเชื่อมประโยคต่อเนื่องถ้าเป็นคุณศัพท์อิเราตัดอิเติมคุเตะใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้เป็นการบอกให้ระวังว่า ถ้าเป็นคำว่าอีอะค่ะ มันจะไม่ได้ตัดอีเติมคุเตะนะคะ เฉพาะคำนี้นะ อีเนี่ยใช้ได้เฉพาะคำว่าอีเดสที่เป็นปัจจุบัน ถ้าจะเปลี่ยนเป็นรูป อื่นนะคะ จะไม่ใช้อีจะเปลี่ยนเป็นโยยแล้วก็ผัน ดังนั้น พอเปลี่ยนเป็นโยยตัดอีก็เป็นโยคุเตะใช่ไหมคะ จะไม่พูดอีคุเตะเด็ดขาดนะคะ อันนี้昨日は天気が良くて暑かったですเมื่อวานนี้อากาศดีแล้วก็ร้อนนะคะ คนญี่ปุ่นถ้าฝนไม่ตกหรือไม่มีหิมะเนี่ยก็ถือว่าอากาศดีนะคะฮาเระเนี่ย ต่อไป昨日は天気が良くて暑かったですไม่มีฝนแล้วก็ร้อนเนี่ย เชื่อมประโยคต่อเนื่องถ้าคุณศัพท์ คำคุณศัพท์นะให้ตัดนะและเติมเดะนะคะ ซึ่งมันจะเหมือนกัน เชื่อมประโยคต่อเนื่องเหมือนกับคำนาม คำนามก็เติมเดะค่ะ ยกตัวอย่างมิลาซังวะฮันซามุเดะชินเซสึเดส คุณมิลเลอร์หล่อและใจดีใช่ไหมคะ เห็นไหมคะมิลาซังวะฮันซามุเดะชินเซสึเดส ก็จะใช้เดะเข้ามาช่วยนะคะ ต่อไปอันนี้เชื่อมประโยคต่อเนื่องคำคุณศัพท์นะ ให้ตัดนะเติมเดะอันนี้ก็เหมือนกันนาราวะชิสกะชิสกะชิสกะนะนะคะเป็นชิสกะเดคิเรนะมาจิเดสคิเรนะมาจิเดส นาราเป็นเมืองที่เงียบแล้วก็สวยนะคะ เห็นไหมคะนาราวะชิสกะเดคิเรนะมาจิเดส ต่อไป คำนาม ก็เติมเดะเชื่อมประโยคต่อเนื่องเติมเดะอย่างเช่นคารินาซัง คารินาซังว่าอินโดนีเซียจินเด ฟูจิไดงาคุโนะริวกักเซเดส คุณคารินาเป็นชาวอินโดนีเซีย แล้วก็เป็น นักศึกษาต่างชาติของมหาลัยฟูจิใช่ไหมคะいいですね。カリナさんはインドネシア人で富士大学の留学生です。はい。ต่อไปเชื่อมประโยคต่อเนื่องที่ต้องการบอกว่าหลังจากทำกริยาหนึ่งเสร็จแล้ว ทำอีกกริยาหนึ่งต่อเนื่อง เราผันเป็นรูปเตแล้วเติมคาระนะคะ อย่างเช่นお金を入れてからボタンを押してくださいก็คือใส่เงินเข้าไปお金を入れてからใส่เงินเข้าไปแล้วเสร็จแล้วทำอะไรกดปุ่มボタンを押してくださいกรุณากดปุ่มนะคะ はい。これね、お金を入れてからボタンを押してください。はい。อันนี้โมเวลาถามย้ำว่าทำอะไรแล้วหรือยังก็จะเติมโมนะคะ ซึ่งท้ายประโยคกริยาจะเป็นรูปตะもう昼ご飯を食べましたかเขาบอกแล้วคนตอบตอบว่าこの仕事が終わってから食べますงานนี้เสร็จแล้วก็จะกินนะคะ終わってからรูปเตบวกからはいต่อไปโอซาก้าは食べ物が美味しいですโอซาก้าは食べ物が美味しいですโอซาก้าของกินอร่อยนะคะ ต่อไปมาเรียสั่งว่า髪が長いですคุณมาเรียผมยาว髪が長いです髪คันจิอันนี้คือผมนะคะ ไม่ใช่กระดาษนะออกจากบ้านออกจากสถานที่ใช้คำช่วยโอเดมัสเข้าบ้านเข้าสถานที่ใช้คำช่วยนี้กริยาไฮริมัสอันนี้ประโยคชิจิจินิอุจิโอเดมัสออกจากบ้าน7 โมง เวลาที่ระบุตามด้วยนี้สถานที่โอเดมัสลงจากรถลงจากยานพาหนะใช้โอโอริมัสขึ้นรถหรือขึ้นยานพาหนะใช้นิโนริมัสนะคะยกตัวอย่างอุเมดะเดเดนชาโอโอริมาชิตะลงรถไฟที่สถานีอุเมดะนะคะที่อุเมดะはいอันนี้大学までどうやって行きますかどうやって行きますかอันนี้คือไปยังไง ไปไหนคะ ไปมหาลัย大学までไปถึงมหาลัยเนี่ยไปยังไงนะคะ京都駅สถานีเกียวโต京都駅から16番のバスに乗って大学前で降りますลงที่ไหนใช้สถานที่เดนะคะ แต่ถ้าลงจากอะไรลงจากรถยานพาหนะใช้โอนะคะ16番のバスแปลว่ารถบัส number หมายเลข16นะคะはいじゃあมาลองดู อันนี้母は髪が長い人です長いอันนี้ตอบข้อหนึ่งนะคะ長いค่าเติมเต้นเต้นต่อไป外はまだ明るいですข้างนอกยังสว่างนะคะ外はまだ明るいนะคะพูดกับเพื่อนไม่ต้องมีですก็ได้นะคะ明るいเป็นรูปธรรมดา明るいดังนั้นตอบข้อสองนะคะ明るいはいต่อไปこの色は緑ですสีนี้คือสีเขียวนะคะมิโดริตอบข้อสอง はい。あのボタンを押してくださいกรุณากดปุ่ม ปุ่มไหนคะ ปุ่มโน้น 押して押し押しตอบข้อ2นะคะはい11時の電車ก็คือรถไฟขบวนที่จะมา 11โมงนะ11時の電車に乗るつもりですนะคะつもりเป็นรูปตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่าง ดังนั้นหน้าつもりต้องเป็นรูปกริยาที่เป็นรูปธรรมดานะคะ อันนี้ 乗るมาจาก乗ります乗るข้อ 4 นะคะ ต่อไปโอคาราดะคาราดะคือร่างกายโอคาราดะโอไทเซสึนิชิเตกุดาไซก็คือดูแลร่างกายให้ดี ให้ความสำคัญกับร่างกายนะคะไทเซสึอันนี้คือimportant ก็คือสำคัญนะคะคาราดะก็คืออันนี้ตอบข้อหนึ่งถูกต้อง ต่อไปอาชิตะพรุ่งนี้โอเตระนิอิคิมัสโอเตระที่เป็นวัดคำไหนคะโอเตระคือข้อ3นะโอเตระビールを飲むつもりですดังนั้น飲みます飲むคืออันไหนคะ คือข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งแต่ถ้าที่คล้ายกันคือข้อสามข้อสามอันนี้จะเป็นคำว่าโกฮังคำว่าฮังนะคะ จะเขียนแบบนี้จะคล้ายๆดื่มค่ะ แต่ข้างหลังไม่เหมือนต่อไป初めて雪を見たในรูปธรรมดาของมิมาชิตะก็เป็นมิตะนะคะเขาบอกว่าเพิ่งเคยเห็นยูคิเป็นครั้งแรกฮาจิเมเตะครั้งแรกคือข้อสามถูกต้องค่ะシャワーを浴びますอาบน้ำอันไหนคือ浴びますคะ浴びますตอบข้อสี่นะข้อสี่浴びますต่อไปนั่นนี่นั่นนี่เดปาโตอันนี้ดูจาก1 2 3 4แล้วน่าจะบอกว่าออกจากห้างตอนเที่ยง ดังนั้นจูนิจินิเวลาที่ระบุเติมนี้เดปาโตโอเดมัสฝนคำตอบข้อหนึ่งโอนะคะ อันนี้นั่นนี่นั่นนี่เดสดูจากข้อหนึ่งชินเซสุใจดี แล้วก็มีคิเร ดังนั้นน่าจะบอกว่าคุณแม่ใจดี แล้วก็สวยด้วยอ่านฮ่าฮาว่าคิเรเดชินเซสุเดสนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบคิเรเดตอบข้อสามอันนี้โอมิรุคุเนมัสนนเดคาร่าดูจากประโยคน่าจะบอกว่าดื่มนมแล้วก็นอนก็จะเป็นมิรุคุโอนนเดคาระเนมัสนะข้อนี้ตอบสี่นะคะ ต่อไปอันนี้มี 行きます มี 学校 มี どうやって มี まで อันดูจากรูปประโยคแล้วน่าจะบอกว่าไปโรงเรียนไปยังไง ก็จะเป็น 学校までどうやって行きますか อันนั้นตอบข้อดาวอยู่ที่ข้อ 学校 นะคะ ตอบข้อ2ต่อไป 降りました ลงแล้ว มีอันนี้ต้องเป็นบัสนะคะ ごめんね อันนี้บัสบัสแล้วก็โตเกียวเอคิอันน่าจะบอกว่าลงรถบัสที่สถานีโตเกียวก็จะเป็นโตเกียวเอกิเดบัสโอโอริมาชิตะนะคะ ดังนั้นตอบข้อ4ตอบเดนะคะ ต่อไปกิงโคมาเดะอันนี้แน่ๆเลยถามว่าไปยังไง ก็จะเป็นโดยัตเตะนะคะ ตอบข้อ2はいอันนี้ปังซังโนคาบังวะอันนี้อันไหนต้องตอบอะไรคะ ต้องเลือกข้อ4นะโดเรเดสกะอันไหนกระเป๋าของคุณปังคืออันไหนโดเรเดสกะให้ข้อสุดท้ายชิโกโตกะปาร์ตี้に行きますชิโกโตกะนะคะโอวาริมัสใช้กับกะนะคะอันนั้นน่าจะไปเสร็จแล้วถึงจะไปปาร์ตี้ก็เป็นโอวัตเตคาระโอวัตเตคาระข้อไหนคะข้อ3โอวัตเตคาระชิโกโตกะโอวัตเตคาระปาร์ตี้に行きますตอบข้อ3ค่ะบทที่16แล้วนะคะ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจยังไง แอดไลน์ JCS 25แล้วก็ปรึกษาได้ถามได้นะคะ